กวีแต่งเพลงนี้ผมมีแค่กีตาร์ตัวเดียว และไม่เคยมี demo ทำไว้ เรามีแค่พวกเรานะ
ฉันเขียนเพลงนี้เมื่อฉันอายุ 28 ความเก่งที่ฉันพอมีคือจำเรื่องแปลก มันแปลกแค่ไหนก็ตามไม่ทันเรื่องแปลกใหม่ๆที่ฉันเจอทุกนาที มีใครสักคนบอกฉันเมื่อตอน10 ขวบ ว่าการเติบโตจะทำให้ฉันเจ็บปวด ฉันจำวันนั้นได้เป็นอย่างดีแต่ใครคนนั้นไปไหนไม่รู้ตอนนี้ หนังสือเรียนอาจสอนให้คิด แต่ไม่มีใครสอนให้ใช้ชีวิต จึงไม่รู้เลยว่าฉันต้องใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่ ถึงจะใช้ชีวิตได้ดีและดูเหมาะสมสักที เพราะฉันกำลังหลงทาง ในเขาวงกตอันใหญ่ ที่ชื่อว่าโลกใบนี้ เคยนึกว่าฉันเข้าใจชีวิตทุกอย่าง เวลาผ่านไปกับกายไม่รู้สักอย่าง มีเพียงความคิดวัยเด็กของฉันที่เชื่อว่าฉันจะไปได้ดีสักทาง จะซ้ายหรือขวาทางไหนฉันก็ไม่ชัวร์ กลับหลังไม่ได้และตรงไปฉันก็กลัว ทุกคำแนะนำคือป้ายนำทางที่ชี้ไปกี่ทิศทางก็ล้วนมืดมัว วินาทีผ่านไปทุกวัน ความอยากในใจฉันยังคงมีหวัง จึงไม่รู้เลยว่าฉันต้องใช้เวลาอีกนานเท่า ไหร ถึงจะใช้ชีวิตดีๆให้ดูเหมาะสมสักที ก็ฉันกำลังหลงทาง ในเขาวงกตอันใหญ่ ที่ชื่อว่าโลกใบนี้ เด็ก5 ขวบคนหนึ่งมีคำถาม ว่าจะมีชีวิตอยู่ไปเพื่อสิ่งใด วันเวลาผ่านไป เด็กคนนั้นยังไม่ได้คำตอบ
ตอนผมเขียนเพลงนี้เสร็จครับ ผมไม่รู้เลยว่าเพลงมันจะยาวไปถึง10 นาทีได้ขนาดนั้น ผมไม่ได้ตั้งใจว่าเพลงมันจะไปยาวขนาดไหน มันอาจจะจบเร็วกว่านั้นได้ มันจะสั้นกว่านั้นก็ได้ แต่ผมรู้สึกว่ามันยังมีอะไรหลายอย่างที่อยากถ่ายทอด ตอนผมเล่นให้เพื่อนฟัง แล้วบอกเพื่อนครั้งแรกว่าเฮ้ยเพลงนี้มันอาจจะยาวประมาณ10 นาทีนะ เพื่อนก็บอกว่าอะไรอะเพื่อน ทำไมมันยาวขนาดนั้นนะ ไม่คิดว่าจะเมื่อยบ้างเหรอ แต่ระหว่างที่ผมเล่นตรงเนี้ย ผมบอกกับเพื่อนๆว่า และผมบอกกับที่ค่ายว่า ดนตรีตรงเนี้ย มันจะเป็นช่วงที่ ผมอยากใส่เสียงอะไรก็ตาม ที่มันทำให้เรานึกถึงวันที่เรายังเป็นเด็กมากๆ วันที่เราเพิ่งคลอด วันที่เราเป็นแค่เด็กทารกตัวเล็กๆร้องไห้ พออยากกินข้าวอยากกินขนม เราเริ่มโตเป็นเด็กอนุบาล เราเริ่มเจอสังคมใหม่ๆ มันเลยมี sound effect ของวงโยธวาทิต มันเลยมี sound effect ของเสียงกลอง หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นเด็กตอนที่ได้ยินเสียงเด็กดีดลูกแก้วเล่นกัน เขาอาจจะแค่วิ่งไล่จับมันก็ได้ หรืออาจจะกระโดดยาง และผมเชื่อว่าทุกๆคนรอบๆเนี่ย ผู้ชายจะเคยดีดลูกแก้วใช่ไหมครับ ผู้หญิงอาจจะเคยกระโดดยาง เล่นบอลลูนสี แปะแข็ง ซ่อนหา แล้วคุณก็โดนเพื่อนแกล้ง พอคุณไปซ่อนแล้วไม่มีใครหาคุณ เคยเป็นไหมครับ ซาวมันเริ่มซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยผมบอกกับเพื่อนๆ และบอกกับที่ค่ายว่า ผมอยากให้มันเริ่มมีวิวัฒนาการ เพราะเราทุกคนโตขึ้นเรื่อยๆ เราโตขึ้นจนถึงยุคที่เน็ต 56K เราใช้เน็ต 56K ทำอะไรบ้างครับ เล่นเกมออนไลน์ MSN โทรหาคนที่ชอบแล้วเขาก็ไม่ชอบ โทรหาคนที่เขาไม่ชอบ ทำไม เรา add friend กันไปมากมายทำไม ในเมื่อสุดท้ายแล้วคนที่อยู่ข้างๆอาจจะอยู่แค่ยิ้มเลยด้วยซ้ำ เราก็เรียนรู้ตรงนั้น แต่ใครมันจะไปรู้นะความสัมพันธ์ที่ซ่อนมากับเน็ต 56K อะ เราเริ่มโตขึ้นในมัธยม เราเริ่มเรียนรู้ว่า ไปเรียนตอนเช้ารถมันติด เรียนต่างจังหวัด ก็อาจจะต้องขับรถไปเอง เพราะบางทีบ้านก็อยู่ไกลกับโรงเรียน เราเดินทางดั้นด้นไปเพื่อที่จะพบว่า สังคมโรงเรียน ถ้าไม่ใช่คนที่ดี เราก็จะโดนบูลลี่เช้ายันค่ำเราอาจจะบูลลี่เขาเอง หรือเราอาจจะเคยบูลลี่ใครสักคนหนึ่งอยู่ แต่นั้นไม่สำคัญหรอกครับ สุดท้ายแล้วเราเองเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เคยทำอะไรสักอย่าง และเราก็เคยถูกบอกเลิกโดยใครสักคนหนึ่งเหมือนกัน วันที่ puppy love มันไม่ใช่ความรักที่ยืนยง เราใส่สีต่างๆเพื่อให้คนได้เข้าใจว่าการทะเลาะเบาะแว้งนั้นมันรุนแรง และมันเกิดขึ้นได้ทั่วไป ในวันที่รถติด ในวันที่ BTS มันเสียงดังเหลือเกิน รถ BTS มันเสียงดังแต่คนข้างในอาจจะเสียงดังกว่า เพราะเขาอาจจะไม่มีมารยาทและเราอยากอยู่เงียบๆแต่เราไม่สามารถอยู่เงียบๆได้ เพราะเราต้องเปลี่ยนใจไปเจอกับโลกของอะไรสักอย่างที่เราไม่ได้จำเป็นที่จะต้องไปเป็น เช่นการทำงานรับใช้ทุนนิยม เช่นการทำงานรับใช้ความฝันที่ไม่ใช่ของเรา เช่นการทำงานรับใช้บางอย่างที่เราไม่ได้ต้องการ เช่นการอยู่กับอะไรก็ตามที่มันไม่ใช่ที่ของเรา เช่นการอยู่กับใครสักคนที่มันไม่ใช่คนที่เราต้องการที่อยู่ด้วย เช่นการอยู่กับใครสักคนที่เขาไม่เคยจริงใจกับเราเลยแม้แต่สักครั้งเดียว มันอาจจะเป็นมาตั้งแต่มัธยม มันอาจจะเป็นมาตั้งแต่วิทยาลัย มันอาจจะเป็นมาตั้งแต่ช่วงวัยทำงาน หรือคนที่เป็นฟรีแลนซ์ คุณอาจจะถูกไล่ออกจากงาน คุณอาจจะหางานใหม่ไม่ถูก คุณอาจจะบังเอิญมีครอบครัว คุณอาจจะคิดไม่ตกว่าครอบครัวของคุณคาดหวังอะไรจากคุณ และคุณทำอะไรให้ครอบครัวคุณได้บ้าง มันมีเสียงต่างๆมากมาย เสียงแห่งความทุกข์ระทม เสียงแห่งสิ่งที่คุณไม่สามารถหาเหตุผลได้ เสียงที่คุณถามคำถามตัวเองว่า กูเกิดมาทำไม กูอยู่เพื่ออะไร กูเป็นใคร กูมีชีวิตอยู่อย่างคุ้มค่าหรือยัง เสียงมันเริ่มปนเป มันดัง มันสะท้อน มันกัดกิน มันเจ็บปวด มันทรมาน และทุกอย่างก็เงียบลง โดยฉับพลัน เพราะมันเป็นเราเองแหละ ที่บางครั้ง เราเองนี่แหละที่อาจจะหลงทาง และไม่รู้ว่าทางออกที่แท้จริง คืออะไร แต่ทุกคนครับ ผมไม่มีทางออกให้คุณ ผมก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่ง พวกเราเป็นแค่คนธรรมดาสี่คน ที่ชะตากรรมไม่ต่างกับใครเลย แต่เรารู้แค่ว่า ถ้าเรายังคงมีความหวังไว้ในใจ เราจะผ่านเรื่องราวแย่ๆไปได้ ปรบมือให้กับตัวเอง ยิ้มให้กับตัวเอง พวกคุณมีชีวิตจนถึง นี้โคตรเก่งที่สุดแล้วครับ ที่เชื่อโลกใบ
เพลงนี้เมื่อฉันอายุ28ทุกวันที่ผ่านฉันไปมีแต่เรื่องแปลก แต่แปลกแค่ไหนก็ไม่เป็นไร เด็กน้อยคนนั้นจะได้ทำความเข้าใจ ชีวิตสักที
ขอบคุณทุกคนที่ขึ้นขบวนรถทัศนศึกษาด้วยนะครับ นี่คือเพลงสุดท้ายจริงๆแล้วครับ